เฮียอะไรเนี่ย โยดู มึงเอาเป็นเฟรมแปะว่าเราเฮีย
โรซ่าโรซ่าดูดิโรซ่า
เดี๋ยว
เห็นไหมนี่มีคนพิมพ์ได้เขียนข้อความ
เขาให้กำลังใจ
ยืมต่อเลย
ให้กำลังใจ
มีใต้ยูมีเหรอเอ้ยไม่มีว่ะ
อยู่ฟังอยู่ฟังอยู่ฟัง
แกะได้ไหมแกะได้ไหม
ไม่
อย่าอย่าอย่า
แกะได้ไหม
มันไม่ใช่กล่องมันไม่กล่องพัสดุ มันไม่กล่องพัสดุไม่มีอะไรเลย
ใครมันเขียนไอ้เฮียดิวะ ไม่รู้กูได้รูปไปแปะผนังบ้านแล้ว ทำไมรูปมันเปียกอ่ะ
โอ้ยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเสียมันเงี้ย
ถามเรื่องหรืออย่างเงี้ยไง
เสพโยรู้ไม่จริง
มีเรื่องปิดหมา
มีข้อความเขียนใต้รูปด้วยมั้งน่ะรูปนั้นมีปะ
ไม่
รูปมันฝั่งไหนวะที่มีรูปอ่ะไอ้ที่มีข้อความเขียนอะ
บ้าบ้าเลยแกะ
มันใต้เหรอ
ไม่แกะมาแง้มดูเฉย
เฮ้ยจ่าแจ๊
กล่องมันไม่กล่องไม่กล่องพัสดุ
จ่าแจ๊
แง้มดูแง้มดู
อะไรคือเอาคาก็ได้ของจริงมาก
กูไม่รู้กูไม่เขียน
อยากได้ของจริงมากกว่าแล้วเซ็กซ์ไลท์ไก่ระวัง ขอให้ใช้อย่างมีความสุข
ผู้ชายเขียน
นะใครนะ
ผู้ชาย
ขอให้มีความสุข
ร้านเขียนมาให้
ขอยืมต่อใครเขียนนะ
ร้านเขียนมาให้
ได้ร้านเขียนมาให้
ร้านเขียนให้เขียนทำที่
ขอให้ใช้อย่างมีความสุขนะคะร้านเขียนมาให้
กูมีรูปอ่ะกูได้รูปอ่ะกูมีความสุขเยอะกว่าได้ไอ้เคียดิ
เออให้เดียวให้เดียว
เนี่ยนะ
เอามือล้วงเป๋าเออยืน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 
ไอ้เหี้ยมึงให้กูแดกข้าวไปแต่ก่อนเถอะ
แดกข้าวแดก
ไปถ่ายก่อนไปถ่ายก่อนเพราะเดี๋ยวกูจะไปแล้วกูต้องไปซ้อมกราบเทเรือเขาขึ้นคนแรกห้องแรกเร็ว
คือได้อยู่เป็นยา
โคตรคลีนเลยอะ
คลีนว่ะไม่ไหวแล้วมันคลีนอ่ะ
มันคลีนอ่ะ มันคลีนอ่ะแบ่งกันใช้ด้วยนะมันคลีนแบบคลีน
ไม่เดี๋ยวต้องส่งรีวิวใช่ไหมต้องส่งรีวิวใช่ไหม
ต้องรีวิว
เกิดเอา เออเอาไอ้กูมา
เฮีย
ใช่ขอยืมต่อนะครับ
โคตรคลีนอ่ะ
ไม่คุ้นแค่นั้นยังไม่กิ้งอ่ะสำหรับกูไม่กิ้งอ่ะ
ขโมยได้ป่ะคิว
แล้วมันเดินถือไปถือมา
อันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์
แกะออกมาจะโดนอะไรไหมครับ
โอ้ตัวมันบิดแล้วตัวเราบิดแล้วตัวเราบิดแล้ว โคตรคิดเลยมันถือลูกอะไรก็ไม่รู้เดินไปเดินมา
เข้าห้องน้ำนาน
แล้วมันคลีนนะ
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
คนครับ
คือแล้วถ้าเข้าใจว่าเป็นวันเกิดเป็นวันเกิดของขวัญวันเกิด
มึงอยากแพ้
แกะปุ๊บแกะเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายส่งมาให้ดูด้วยอยากเห็น
รีวิวให้กูดูหน่อย
โยรู้
รู้สึกไงบ้าง
โยรู้น่ารัก
มึงจะใช้นี่กับรูปโยรู้ใช่ปะ
ไม่
แน่นอน
แน่นอน
มันถือเป็นของต้องห้าม
ถ้ามันไม่ใช้กูโกรธ
ถ่ายคลิปรีวิวมาให้กูดูด้วย
ไม่
ไม่ใช้กูโกรธ
มูลค่าเท่าไหร่รู้ไหม
599กูแล้วกูต้องใช้ด้วย กูจะไปเขียนบล็อกเว้ย
ไม่เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยถ้ามึง
เขารู้แล้วว่ากลุ่มเพื่อน
ครั้งหนึ่งเขียนบล็อกเอาไปส่งมาคุณเจฟครั้งหนึ่งเมื่อฉันอายุ18
ของแท้เลย
แต่บล็อกกูแล้วแบบบล็อกกูมีไอ้แก่เร็ว ความประทับใจของผม ผมนี่ประทับใจของนิยายของ นิยายของนายพนทากอน พมบุด ม.6/3โควต้าเลขที่3
ทำไมไม่มีแบบนี้วะ เนี่ย ได้แบบเนี่ย คือวันเกิดกูอ่ะมึงซื้อหมอนข้างมากินมาให้กูก็ได้ ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะทำอะไรกับหมอนข้าง
ก่อน
แน่ใจปะ
เออ มีหมอนข้างที่ตัวเองซิมแม่งดีกว่าเยอะ
ข้างมากินมามึงจอดลงใช้ใหม่แม่เลย
ไอ้เหี้ยยังเหมือนเลย กี่โมงแล้วนี่กี่โมงละ
ขอดูหน่อยนะ
ดูเวลาหน่อย
มึงยังไม่ได้ถ่ายเหรอ
อะไรอ่ะ
ยังถ่ายอยู่เหรอ
ใช่
มึงถ่ายกูกินข้าวไหมนะ
5 นาทีกว่าค่อยจบไปตั้งชื่อคลิปว่าวันเกิดที่น่าจดจำ
อันนี้ป้าวินนะป้าวิน ถ่ายลุงเดียวกินข้าว
มึงอะยิ้มอะไรก่อนไอ้เหี้ย
ไม่แล้วอันนี้กูหวีหาย
กี่คนละกี่คนละ
ถ้าเกิดมีมึงกับมาเพิ่มก็น่าจะคนละ100
แล้วมึงหาไหม มึงจะหาไหม
ถ้ามึงสามคนหาคนละ100
กูด้วย กูด้วย
ขอบคุณมากแต่วันหลังไม่ต้อง
99 บาทคนละ99
นะ จริงไหมปั๊บ
ยังไม่มีไงมันต้องอ่านให้
ก็อ่านของมันเกิดเดียวอ่ะ
ภูมิใจภูมิใจ ดูก่อนว่ามีเวลากี่วิในการพูด ประมาณ3 วิ อ่ะ เครื่องกูแล้วมันง่ายโอ้ยเหี้ยแล้วก็จะคุมเร็วแล้วนะ
มากูได้หลังที่มายาแล้วไอ้อ่ะปีที่แล้วกูได้โยจังมา ปีนี้กูมีโยรุกับเซนเซ ไปก็สามเทพมายา เดี๋ยวมึงเจอ โยรุหนึ่ง ผมมีโยรุ
เรื่องรักไง
เหี้ยมันใช้เหมือนกูเลยว่ะมึงแต่งกูล็อกเหมือนกูเลย
มา
แต่งเหมือนกูเลยสัส
เนี่ยแหละ perfect combo
แก่แต่กูเดินกูเกียงหนาแบบ
นุ
แก่มาแก่มา
หน้าเหมือนกูก๊อปไม่ได้ก๊อปแค่กรรมการ
ปั๊บสรุปเมื่อวานเป็นไงบ้างวะ
ไม่ดีก็คุยกันแล้วไปก็คุยอยู่
เดี๋ยว ก่อนใช้มึงต้องอ่านทุกครั้งนะทุกอันอ่ะ
ทำไมของมึงมันแต่งไว้เหี้ย
เจ๋งป่ะพูดอะไรปิดท้ายไหม ขอบคุณมากแต่ วันหลังไม่ต้อง